ที่พุทธศาสนิกชนชาวสุโขทัยพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดสีขาวโดยนำดอกบัวออกไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่ทางจังหวัดสุโขทัยจัดขบวนอัญเชิญประกอบไปด้วยขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุ 40 องค์ ขบวนประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแห่ไปตามถนนในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีก่อนที่จะเข้าไปบริเวณเกาะกลางแผ่นดินรูปหัวใจทุ่งทะเลหลวงสถานที่จัดงานสัปดาห์วันวิสาขบูชาโลกโดยภายในงานก็ได้จัดนิทรรศการพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีรับแสงอรุณรุ่ง ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมรับแสงทองผ่องอำไพจากพระพุทธคุณยามเช้า พิธีสวดมนต์เย็นที่จตุรมุขที่ประดิษฐาน พระสิริสุโขทัยและพระบรมสารีริกธาตุตลอดสัปดาห์ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน 2555 ค่ะ
ว่าจะ เดี๋ยวขออัดอีกครั้งหนึ่งนะเสียงอ่ะมันนั่น ไม่ใช่เสียงเราคุยกัน